สนับสนุนโดยกระเป๋า Forjune กระเป๋าสายมูกึ่งแฟชั่น เรื่องเล่าก่อนนอน ภูมิใจเสนอ เปรตหวงสวน เสียงดังวีดวีดเล็กแหลม ฟังผ่านๆเหมือนเสียงแมลง แต่หากตั้งใจฟังดีๆ จะรู้สึกได้ว่าเสียงเสียงนั้นฟังแล้วมันเย็นยะเยือกกว่าแมลงที่ร้องเสียอีก ที่อำเภอมะขามทางภาคตะวันออก ชาวบ้านที่นี่ทำสวนผลไม้ ส่วนใหญ่จะปลูกพวกมังคุด ทุเรียนเงาะและลำไย ชาวบ้านจะได้ยินเสียงบ่อยๆ แต่ส่วนใหญ่ก็จะคิดว่าเป็นแมลงที่มันดังวีดเสียงเล็กๆนั้น ที่สวนทุเรียนที่มีเนื้อที่สิบไร่นั้น มีบ้านเล็กๆหนึ่งหลังสำหรับเจ้าของสวนมาพักอาศัย ยามทำสวน และยามที่ทุเรียนกำลังแก่เตรียมเก็บ แต่บ้านหลังนั้นไม่มีเจ้าของแล้ว เพราะเจ้าของสวนนั้นหายตัวไปอย่างไร้ร่องรอย นายโผนเจ้าของสวนผลไม้แห่งนี้ ก่อนหน้านี้เขามีลูกน้องสองคนเป็นชาวกัมพูชา ไม่มีใครพบเห็นทั้งสามมานานเกือบเดือนแล้ว และเวลากลางคืน ก็มีเสียงแมลงที่ส่งเสียงร้องวีดวีดอยู่ทุกค่ำคืน แต่เสียงจะดังเกือบทั้งคืนก็คือคืนวันพระ ชาวบ้านที่มีสวนผลไม้ที่ติดกับสวนของนายโผนจะได้ยินเสียงวีดวีดเล็กแหลม ชาวบ้านที่ต้องขับรถผ่านในช่วงกลางคืนก็ได้ยินเช่นกัน วันดีคืนดีมีชาวบ้านขับรถมอไซค์ผ่าน เขาเห็นเงาสีดำสูงเหนือต้นทุเรียนที่มีจำนวนต้นอยู่มากมาย แรกๆเขาคิดว่าตาฝาด เมื่อหลายๆคนเห็น และเห็นเหมือนกัน ชาวบ้านจึงปักใจเชื่อว่าเป็นเปรต ชาวบ้านแถวนี้ไม่มีใครชอบนายโผน เมื่อเขาหายตัวไป จึงไม่มีใครสนใจและอยากรู้ นายโผนเคยมีลูกมีเมีย แต่เมื่ออยู่กันไม่ได้ นายโผนก็ไล่ลูกเมียไป ชาวบ้านล่ำลือมาว่า นายโผนเป็นคนขี้เหนียว ไม่ว่าจะเพื่อนหรือเมีย เขาก็ไม่เอื้อเฟื้อ นายโผนมักจะอ้างอยู่ตลอดว่า ตนนั้นเคยยากจนมาก่อน จึงเห็นคุณค่าของเงิน ย้อนไปเมื่อยี่สิบปีที่ผ่านมา เมียของนายโผนแต่งงานกับนายโผนแล้ว ก็ได้ย้ายเข้ามาอยู่ที่บ้าน นายโผนก็เลี้ยงดูเมียอย่างประหยัด และให้เห็นคุณค่าของเงินให้มากที่สุด เมียของนายโผนชื่อบัว โผนและบัวมีลูกชายด้วยกันหนึ่งคน บัวหอบลูกออกจากบ้านนายโผนไปตั้งแต่ลูกอายุได้ห้าขวบ เพราะทนไม่ไหวกับความประหยัดมัธยัสถ์ของนายโผนที่มันมีมากเกินไป ชาวบ้านไม่แน่ใจว่านายโผนนั้นไล่เมียหนี หรือเมียหนีเขาไปเอง เพราะพวกเขานั้นรู้นิสัยของนายโผนเป็นอย่างดีว่า นายโผนนั้นขี้เหนียวมาก นายโผนจะหวงรถหวงเงินและหวงสมบัติทุกอย่าง เพราะเขาคิดว่าทรัพย์สินทุกอย่างนั้นเขาหามันมาได้เองกับมือ ไม่ใช่เมียของเขาหามา เมื่อเลิกรา นายโผนจึงไม่แบ่งสิ่งใดให้กับเมีย ซึ่งเป็นเมียที่ไม่ได้จดทะเบียนสมรสเลย ชาวบ้านแถวนั้นเขาก็ไม่เคยเอื้อเฟื้อกับใคร และไม่เคยทำบุญไม่เคยเข้าวัด นายโผนจะไม่ยอมเสียเปรียบใครเลย และไม่ยอมเสียสิ่งใดให้กับใคร แม้จะเล็กน้อยแค่ไหนก็ตาม ชาวบ้านแถวนั้นมักจะโดนนายโผนเอาเปรียบอยู่เป็นประจำ แม้กระทั่งลูกน้องของนายโผนเอง เขาก็ยังเอาเปรียบ ลูกน้องคนไหนก็อยู่กับเขาได้ไม่นาน เพราะอาหารการกินก็ไม่ค่อยดีนัก และค่าจ้างก็แสนจะถูกกว่าสวนอื่นมาก แต่นายผลนั้นมีฐานะค่อนข้างดี ถึงแม้จะมีสวนทุเรียนไม่ได้มากมายนัก แต่ด้วยความประหยัดและมัธยัสถ์ และมักเอาเปรียบผู้อื่นอยู่เสมอ เขาจึงมีเงินเก็บมาก หลังจากที่นายโผนเลิกกับเมียได้สิบกว่าปี นายโผนก็หายไป หากจะคิดว่านายโผนนั้นไปเที่ยว ยิ่งเป็นไปไม่ได้ เพราะนายโผนนั้นเป็นคนประหยัดมัธยัสถ์ ไม่เคยไปเที่ยวไหนเลย เขาจะไม่ยอมให้เงินกระเด็นออกจากกระเป๋าไปได้ หากไม่จำเป็นจริงๆ และยิ่งในช่วงทุเรียนกำลังแก่ พอเก็บได้เช่นนี้ ยิ่งไม่ใช่สถานการณ์ปกติแน่ที่เขาหายตัวไป แต่ชาวบ้านก็ไม่อยากเข้ามายุ่ง ญาติพี่น้องก็ไม่รู้อยู่ไหนกันบ้าง แต่มีชาวบ้านบางคนได้เจอดีที่สวนทุเรียนแห่งนี้ เหตุเพราะลูกทุเรียนสุกหล่นส่งกลิ่นหอมไปเป็นบริเวณกว้าง ชาวบ้านคนนั้นเขาเสียดายลูกทุเรียนที่หล่นไป จึงแอบไปเก็บลูกทุเรียนมากิน ในขณะที่กำลังก้มหยิบลูกทุเรียนที่หล่นอยู่บนพื้นเท่านั้นแหละ ก็เห็นเงาร่างของนายโผนที่ตัวสูง ผิวดำคล้ำดวงตากลมโต ลูกตานั้นถลนออกมาจากเบ้า ผิวหนังแห้งเกรียมจนติดกระดูก และตัวนั้นสูงกว่าคนปกติทั่วไป ในตอนกลางวัน ชายคนนั้นเขาเห็นสูงสักสองเมตรได้ แค่นั้นชาวบ้านคนนั้นก็วิ่งลนลานออกมาจากสวนของนายโผนแล้ว และได้รีบขับรถมอไซค์กลับเข้าสู่หมู่บ้านไป หลังจากนั้นเป็นต้นมา ก็มีชาวบ้านเห็นเปรตนายโผนอีกเรื่อยๆ บางคนแค่ขับรถมอไซค์ผ่านตอนกลางคืน เขาได้ยินเสียงหวีดร้องเสียงดัง แรกๆก็คิดว่าเป็นเสียงของแมลง ทำไมร้องดังจัง เสียงมันดังมาจากสวนของนายโผน เขาจึงหันไปมอง ก็เจอกับร่างที่สูงผอม ตัวนั้นสูงกว่าต้นทุเรียน ร่างนั้นเหมือนเดินไปมาภายในสวน ดูแล้วเหมือนกำลังเฝ้าสวนอยู่ และได้ส่งเสียงวีดเสียงแหลม ร้องออกมาอย่างโหยหวน แต่พอมองเห็นร่างของเปรตเท่านั้นแหละ เสียงหวีดร้องก็ดังขึ้นจนแสบแก้วหูไปหมด ชายผู้นั้นตกใจกลัว จนมอไซค์นั้นล้มลงข้างทาง เขาไม่กล้าหันไปมองอีก จึงรีบเข็นรถขึ้นมาบนทางแล้วขับหนีไป เมื่อชาวบ้านหลายคนเห็นผีเปรตที่สวนของนายผลอยู่บ่อยๆ จึงสันนิษฐานว่าจริงๆแล้วนายผลอาจตายไปแล้ว และคงตายที่สวนทุเรียนของเขานั่นแหละ ชาวบ้านสันนิษฐานว่า เพราะความมักเอาเปรียบคนงานของนายผล คนงานสองคนนั้นอาจจะฆ่านายผล และหมกศพไว้ที่นั่น และป่านนี้พวกมันคงเพ่นหนีกลับประเทศไปแล้ว แต่ก็เป็นเพียงข้อสันนิษฐาน เพราะไม่มีหลักฐานใดๆ และก็ไม่มีใครอยากยุ่งเรื่องของนายผลเลย จนกระทั่งลูกชายของนายผลชื่ออาคม ได้มาเยี่ยมพ่อของเขา ทั้งๆที่ก่อนหน้านั้นก็ไม่เคยมาเลย ตอนนี้อาคมอายุ สิบเก้า ปีแล้ว เขาเรียนจบปวช และกำลังจะแต่งงาน จึงสอบถามที่อยู่กับผู้เป็นแม่ แล้วกะจะมาบอกข่าวดีกับผู้เป็นพ่อให้รับรู้ และอาคมนั้นก็อยากเห็นหน้าพ่อของเขามาก เพราะตลอดระยะเวลาสิบกว่าปีที่ผ่านมา แม่ของเขาไม่เคยพามาเยี่ยมพ่อเลย อาคมก็เลยอยากถือโอกาสนี้ที่จะบอกข่าวดี และถือโอกาสมาเจอหน้าพ่อของเขาด้วย อาคมได้สอบถามเส้นทางกับชาวบ้านในละแวกนั้น แล้วก็ได้รู้ได้เห็นสวนทุเรียนของพ่อ แต่ชาวบ้านไม่ได้บอกเรื่องผีเปรตที่สวนของนายผลให้ฟัง พวกเขาคิดว่าดีซะอีก หากนายผลตายไปแล้วจริงๆ ลูกชายของเขาจะได้นำศพไปทำพิธีทางศาสนา เมื่ออาคมเดินเข้ามาในสวนของพ่อ และเขาก็มาคนเดียว และเหมือนว่านายผลนั้นจะรับรู้ เพราะลมได้พัดมากระทบร่างและใบหน้าของอาคม จนเย็นจะเยือกไปหมด ทั้งทางที่บริเวณต้นไม้ต้นทุเรียนนั้นไม่ไหวติงเลย แสดงว่ามีแค่ลมที่พัดมาที่ตัวของอาคมเพียงผู้เดียว ซึ่งมันก็เป็นบริเวณเล็กๆเท่านั้น อาคมยังไม่ได้สังเกตเห็นความผิดปกติใดๆ จึงเดินไปตามเส้นทางเล็กๆ ก็เจอกับต้นของทุเรียนที่มีอยู่มากมายเต็มสวนไปหมด และลูกทุเรียนก็แก่พร้อมเก็บไปขายแล้ว แต่ทำไมลูกทุเรียนจึงร่วงหล่นอยู่ใต้ต้นเต็มไปหมด และได้ส่งกลิ่นหอมอบอวลไปจนถึงทางเข้า เอ๊ะ พ่อไปไหน เมื่อมาถึงหน้ากระท่อม ซึ่งถูกปลูกสร้างไว้อย่างดี ซึ่งมีโรงจอดรถ กระท่อมนี้หลังเล็ก แต่ดูสวยงามและทนทาน นี่สินะ บ้านที่เขาเคยมาอยู่ในตอนเด็กๆ อาคมครุ่นคิด พร้อมเดินไปที่ประตูกระท่อม เขาได้กลิ่นเหม็นแปลกๆ แต่ก็คิดว่าเป็นกลิ่นของลูกทุเรียนที่สุกอยู่ทั่วทั้งสวน อาคมเรียกพ่อของเขาทันที พ่อ พ่อ เสียงประตูเปิดออก อาคมเจอกับร่างของชายชรา ร่างผอมจนเนื้อติดกระดูก แต่อาคมก็พอคุ้นเคยกับใบหน้านั้นได้ พ่อ นี่อาคมนะพ่อ พ่อจำอาคมได้ไหม นายผลไม่พูดอะไร เขาส่งยิ้มให้ลูกชาย น้ำตาของนายผลนั้นคลอเบ้า แสดงให้เห็นว่าเขาคิดถึงลูกชายของเขาเหลือเกิน และก็ดีใจที่ได้เห็นลูก พ่อกินอะไรหรือยัง นายผลส่ายหน้า งั้นอาคมจะไปซื้อข้าวที่ร้านป้าน้อยนะ มีข้าวสวยหรือยังพ่อ นายผลส่ายหน้า อาคมงงมากทำไมพ่อถึงไม่พูดอะไรออกมาสักคำเลย แต่เขาจำได้ว่าพ่อของเขานั้นไม่ได้เป็นใบ้ เขางงมาก แต่ก็คิดว่าพ่ออาจจะเหนื่อย เพราะไม่เห็นมีลูกน้องเลยสักคน ทุเรียนก็สุกและร่วงหล่นเต็มสวน พ่อคงทำไม่ทันและอาจจะเหน็ดเหนื่อย เมื่ออาคมไปถึงร้านข้าว ก็ได้สั่งข้าวกับป้าน้อย ร้านนี้แหละ ที่อาคมได้ถามทางไปที่สวนของพ่อ อาคมสังเกตเห็นความผิดปกติ ทุกคนมองอาคมแปลกๆ และเหมือนกำลังซุบซิบอะไรบางอย่าง อาคมได้ยินลุงคนหนึ่งพูด และได้ยินแว่วๆ ก่อนที่จะเดินออกมาว่า หรือว่าไอ้ผลมันยังไม่ตายวะ อาคมเดินออกมาจากร้านขายข้าว เขาได้ครุ่นคิดถึงคำพูดของลุงคนนั้นอยู่หลายรอบ จนเดินมาถึงทางเข้าสวนของพ่อ ซึ่งอยู่ไม่ไกลจากร้านข้าวมากนัก เขาเดินมาเพียงสามร้อยเมตรเท่านั้น เมื่อเดินมาถึงกระท่อม พ่อของอาคมก็เตรียมช้อนเตรียมถ้วยจานมาวางไว้เรียบร้อย อาคมเรียกพ่อมากินข้าวเย็น หลังจากที่จัดจานเสร็จ และตอนนี้ก็เป็นเวลาเย็น แสงแดดกำลังจะลาลับขอบฟ้าไป พ่อของเขาส่ายหน้า กินก่อน อาคมได้ยินประโยคเดียวสั้นๆ อาคมหิวและเหน็ดเหนื่อยจากการเดินทาง จึงกินข้าวคนเดียวไปก่อน เขาไม่ได้คิดอะไรมาก คิดไปเพียงว่าพ่อของเขาอาจจะไม่สบาย พ่อดูห่างเหินจากเขาไปมาก จนอาคมแอบคิดว่า หรือพ่อของเขาจะหวงสวน และไม่อยากให้เขามารับส่วนแบ่งไป จึงไม่ยอมพูดจากับเขา แต่พลันนายโผนนั้นเหมือนรับรู้ความคิดของอาคม นายโผนรีบเดินเข้ามาหาอาคม ตอนนั้นอาคมกินข้าวอิ่มแล้ว และตอนนี้ก็มืดค่ำแล้ว พ่อได้เอ่ยขึ้นกับอาคมว่า อาคม พ่อฝากดูแลสวนผลไม้แทนพ่อที ทุกอย่างที่พ่อมีพ่อยกให้ และขอโทษสำหรับทุกสิ่งทุกอย่างที่ผ่านมานะลูก ในตอนนั้นคำพูดที่เยือกเย็นและพูดใกล้กับอาคมเป็นครั้งแรก เขารู้สึกสันหลังมันเย็นวูบวาบอย่างบอกไม่ถูก ขนนั้นชี้โดเดไปทั่วแขนและขา มันไม่ใช่ความรู้สึกดีใจ ที่ได้รับทุกอย่างจากพ่อ แต่พอพ่อพูดจบประโยค ความคิดบางอย่างมันก็ได้แล่นเข้ามา อาคมนึกถึงคำพูดที่ได้ยินแว่วๆจากลุงที่อยู่ร้านข้าว มันแว่วมาว่า หรือว่าไอ้ผลมันยังไม่ตาย ประกอบกับเสียงที่เยือกเย็นอย่างบอกไม่ถูกของพ่อนั้น มันยิ่งทำให้อาคมอยากจะวิ่งหนีออกไปจากบริเวณมาก นอนพักเถอะนะลูกพ่อ นอนที่แคร่หน้าบ้านนี้แหละ พ่อขอโทษที่เปิดบ้านให้นอนตอนนี้ไม่ได้ เมื่อพูดจบประโยค อยู่ๆอาคมก็อยากจะนอนขึ้นมาทันที อาการง่วงนอนมันแล่นมาจนทำให้อาคมนั้นหลับไปในที่สุด เมื่ออาคมรู้สึกตัวขึ้นมาก็รุ่งเช้าของวันใหม่แล้ว อาคมมองหาพ่อก็ไม่เจอ ประตูบ้านยังปิดสนิทอยู่ และเหมือนมีหยากไย่เหมือนมันไม่เคยเปิดมาเป็นเดือน อาคมเรียกหาพ่อ เมื่อคืนเขายังไม่ได้บอกข่าวดีกับผู้เป็นพ่อเลย พ่อหายไปไหนซะแล้ว และกลิ่นเหม็นตุตุนี้มันไม่ใช่กลิ่นทุเรียนแน่ อาคมผลักประตูเข้าไป กลิ่นมันยิ่งทวีความรุนแรงยิ่งขึ้น กลิ่นเหม็นเหมือนสัตว์อะไรบางอย่างมาตายอยู่ในบ้าน ตอนนั้นก็ยังมืดสลัวอยู่ ยังพอมองเห็นทุกอย่างลางๆจากแสงเพียงเล็กน้อย ที่ลอดผ่านประตูเข้ามา ตอนที่เขาเปิดออก อาคมเอาเสื้อมาปิดที่จมูก เพราะกลิ่นนั้นรุนแรงเหลือเกิน และเขาก็ได้มองเห็นสวิตช์ไฟพอลางๆ เขาจึงเอื้อมมือไปเปิดมัน ภาพสีดำเป็นวัตถุอะไรบางอย่างอยู่ในบ้าน เมื่อสายตาปรับกับแสงได้ถนัดแล้ว ก็เห็นเป็นโครงกระดูกมนุษย์ ที่ผิวหนังนั้นเปื่อยยุ่ยและดำ จนจำไม่ได้แล้วว่าร่างร่างนั้นเป็นใคร อาคมตกใจรีบวิ่งออกมาจากบ้าน เขามายืนอยู่ที่ต้นทุเรียน เพราะทนกลิ่นศพนั้นไม่ไหว พร้อมกับหยิบโทรศัพท์ออกมาจากกระเป๋ากางเกง กดโทรหนึ่งเก้าหนึ่ง ครึ่งชั่วโมงต่อมา ตำรวจก็มาที่เกิดเหตุ และชาวบ้านก็ทยอยเข้ามาดู ทุกคนพูดเป็นเสียงเดียวกันว่า นั่นแหละเป็นศพของนายผล พ่อของอาคม เมื่อตำรวจเอาเนื้อเยื่อไปตรวจ ดี เอ็น เอ ก็ตรงกับอาคม ซึ่งก็เป็นที่แน่นอนแล้วว่า ศพที่นอนตายอยู่ในบ้านนั้นแรมเดือน ก็คือศพของนายผล แล้วที่อาคมพบพ่อในตอนเย็นเมื่อวาน และเมื่อคืนนั้นมันคืออะไร มันคือวิญญาณของพ่อหรอกหรือ อาคมจำคำสั่งของพ่อที่เยือกเย็นได้ว่าให้ดูแลสวนทุเรียนและทรัพย์สินต่างๆ จากหลักฐานตำรวจได้สันนิษฐานว่านายผลตายเพราะโดนฆาตกรรม และจะเป็นใครไปไม่ได้ นอกจากลูกน้องสองคนที่หายไป เพราะทรัพย์สินในบ้านโดนรื้อค้นเอาไปจนหมด ยังคงมีเหลืออยู่แต่เงินที่อยู่ในบัญชีธนาคารเท่านั้น ซึ่งมันก็ได้ตกเป็นของลูกชายคืออาคมนั่นเอง ถึงแม้ว่าแม่ของอาคมจะไม่ได้จดทะเบียนสมรสกับพ่อ แต่ตามกฎหมายอาคมมีสิทธิ์ทุกอย่างในทรัพย์สินของพ่อ เพราะเขาเป็นลูกชายคนเดียว เมื่อเสร็จสิ้นงานศพของผู้เป็นพ่อแล้ว อาคมก็ได้หาผู้รับเหมาซื้อทุเรียนมาจนได้ ในตอนแรกนั้นไม่มีผู้ใดกล้ามารับเหมาซื้อลูกทุเรียนทั้งสวนเลย แต่อาคมได้ปล่อยในราคาที่แสนถูก จนมีผู้ที่มาเหมาซื้อจนได้ หลังจากนั้นไม่นาน อาคมก็ได้แต่งงานกับแฟนสาว และได้พาแฟนมาอยู่ดูแลสวนทุเรียนแห่งนี้ และหลังจากที่จัดงานศพของนายผลผ่านไปแล้ว ก็ไม่มีใครพบเห็นผีเปรตนายผลอีกเลย แต่มีชาวบ้านที่พบเห็นผีเปรตอยู่ที่วัดแทน และไม่แน่ใจว่าเป็นเปรตนายผลผู้มักได้มักเอาเปรียบทุกคนหรือไม่ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับเรื่องเปรตหวงสวน ฟังแล้วรู้สึกอย่างไรกันบ้าง หากชอบคลิปนี้แอดมินขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่ง Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้แอดมินได้นำเสนอเรื่องราวดีๆต่อไปด้วยนะคะสำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อนแล้ว พบกันใหม่ในคลิปหน้า อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อรอแจ้งเตือนในคลิปต่อไปด้วยนะคะ ขอให้มีความสุขทุกๆคนค่ะ สวัสดีค่ะ